หรือเปล่าครับที่เลือกวิธีตะคอกใส่เวลาอยากให้ใครยอมคุณมาฟังเรื่องนี้กันครับณท้องฟ้ากว้างใหญ่ก็มีลมเหนือกับพระอาทิตย์ก็กำลังถกปัญหากันอยู่เรื่องที่ว่าใครเนี่ยจะมีพลังมากกว่ากันลมเหนือก็บอกว่าเฮ้ยมันก็ต้องข้าอยู่แล้วข้าเนี่ยพัดไปพัดมาโอ้โหหลังคาบ้านปลิวต้นไม้โค่นมนุษย์นี่ยังกลัวข้านะเวลาข้าโกรธเนี่ยไม่ได้เลยมนุษย์กลัวพระอาทิตย์ก็ยิ้มพระอาทิตย์ก็บอกว่าพลังของข้าไม่ต้องใช้ความรุนแรงอย่างนั้นหรอกแค่ความอบอุ่นมันก็มีพลังมากพอแล้วระหว่างที่คุยกันไปคุยกันมาก็มีชายคนหนึ่งเดินผ่านมาเป็นชายที่กำลังเดินทางไปไหนสักแห่งหนึ่งใส่เสื้อหลายชั้นเสื้อคลุมหนาลมเหนือก็บอกว่าเอางี้ไหมล่ะข้าจะพัดให้ไอ้เสื้อไอ้ชายคนนี้เสื้อผ้าหลุดลุ่ยให้หมดเลยว่าแล้วครับลมเหนือเขาก็เป่า ลมไปเป่า เป่าเป่าชายคนนี้ก็เฮ้ยอะไรวะกำลังเดินทางอะไรอยู่ดีๆก็มีลมบ้าอะไรวะเนี่ยชายคนนี้เขาก็คุมเสื้อรัดแน่นขึ้นเอาเสื้อมาไว้ที่ตรงอกเสื้อผ้ามันจะปลิวใช่ไหมครับเอามารัดที่อกไว้แล้วก็งอตัวคุ้มตัวแล้วก็เดินรีบเดินรีบเดินลมเหนือก็โอ๊ยไม่ออกเว้ยไม่ออกเว้ยพัดใจเอาพัดวู วู ไอ้ชายคนนี้มันก็รีบเดินรีบเดินแล้วก็รัดเสื้อแน่นขึ้นแน่นขึ้นแน่นลมเหนือพัดเท่าไหร่เสื้อผ้าก็ไม่หลุดออกจากร่างชายคนนี้เลยแม้แต่ชิ้นเดียวทีนี้เป็นคราวของพระอาทิตย์บ้างครับพระอาทิตย์ก็ยิ้มพระอาทิตย์ก็เดี๋ยวข้าลองบ้างพระอาทิตย์ก็แผ่ความอุ่นไปร้อนๆหน่อยๆอุ่นๆหน่อยๆชายคนนี้ก็โอ้อะไรวะเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็อะไรตะกี้ลมแรงตอนนี้ทำไมร้อนร้อนชายคนนี้ก็รู้สึกอุ่นแล้วก็ร้อนเหงื่อเริ่มซึมเริ่มซึมทีนี้เขาก็เริ่มถอดเสื้อคลุมออกเดินไปชิวๆอุ่นเหงื่อก็ออกอยู่ออกอยู่ไปเจอลำธารครับถอดเสื้อผ้าหมดเลยลงเล่นน้ำเลยแล้วเรื่องก็จบลงที่ตรงนี้ครับนี่เป็นนิทานอีสปทุกคนรู้ดีอยู่แล้วล่ะนิทานเรื่องนี้สอนอะไรเราหลายอย่างแล้วคุณได้แง่คิดอะไรจากเรื่องนี้คอมเมนต์บอกหน่อยได้ไหมครับผมอยากรู้ว่าคุณคิดเหมือนผมไหม
และถ้าชอบเนื้อหาดีๆแบบนี้อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามและแชร์ให้กับเพื่อนๆของเรานะครับ